มาค่ะทุกคน วันนี้ออกมาเปิดประตูให้ช่างประมาณเที่ยงนะคะ ชิลมากเลยค่ะช่างของเรา เพราะว่าวันนี้อากาศแดดร่มลมตกนะคะทุกคน ช่างจะมาติดประตูคฤหาสน์สีแดงให้เรานะคะ วันนี้ ส่วนเจ๊ปิ๋มช่างกิจก็มาลุยงานสวนต่อเลยนะคะทุกคน วันนี้ช่างกิจจะลงทุเรียนในเข่งให้เรียบร้อยนะคะทุกคน เพราะว่าช่างกิจได้ยาฆ่าเชื้อรามาแล้วนะคะทุกคน เจ๊ปิ๋มเป็นแค่ลูกมือนะคะทุกคน มีแนวงึดอีกแล้วค่ะ จากทุเรียน 2 ต้นที่ทดลองปลูก ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 10 ต้นนะคะทุกคน เกิดจากประเด็นปลูกไป 2 ต้นแล้วมันไม่โตนะคะทุกคน ช่างกิจก็เลยศึกษาหาความรู้ จักเอาความมั่นใจมาแต่ไสละสู เห็นนอนเบิ่งคลิปปลูกทุเรียนมา 2 คืน นอนแบบหลับสนิทนะคะทุกคน วันต่อมานี่ชวนไปซื้อทุเรียนมาเพิ่มอีก 8 ต้นเลยนะคะทุกคน ทำเหมือนผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะ ตอนนี้ เอาตรงไหนดูอะไรก่อน รากคงรากขด ดินผสมโน่นผสมนี่รู้หมดเลยนะทุกคน เจ๊ปิ๋มก็งึดและก็งงกับช่างกิจนะคะทุกคนว่าเอาตอนไหนไปดูนะคะ เอาที่สบายใจเลยนะคะ ช่างกิจ อย่างน้อยเราก็ได้ทำเต็มที่แล้วนะคะทุกคน ไปให้สุดจะได้ไม่ต้องค้างคาใจค่ะ ขั้นตอนที่เป็นสาระนะคะทุกคน เจ๊ปิ๋มไม่รู้นะคะ เป็นได้แค่ลูกมือดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆค่ะทุกคน เราก็รอเก็บผลผลิตอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน ถ้าน้องไม่ตุยก่อน อ่ะ หยอกหยอกหยอกนะคะ ต้นไม้ทุกต้น ดอกไม้ทุกต้นเราได้ดูแลเราก็รักนะคะทุกคน เราก็อยากจะเห็นการเจริญเติบโตแล้วก็ออกดอกออกผลนะคะทุกคน ก็ขอให้ช่างกิจทำสำเร็จนะคะ ครั้งนี้ ต้นไม้ดอกไม้ในสวนนะคะทุกคน ส่วนใหญ่ช่างกิจจะเป็นคนลงมือปลูกเองเกือบทุกต้นเลยนะคะ ส่วนเจ๊ปิ๋มเนี่ยจะมีแค่ดอกเบญจมาศซุ้มเดียวที่ปลูกแค่นั้นนะคะทุกคน คลิปก่อนมีคนถามเจ๊ปิ๋มนะคะว่าทำไมไม่ให้ช่างกิจขนทรายเอง แล้วเจ๊ปิ๋มไปรดต้นไม้แทนทุกคน เจ๊ปิ๋มอยากบอกว่าเจ๊ปิ๋มขี้เกียจรดต้นไม้นะคะทุกคน เพราะว่ายุงชอบกัดเจ๊ปิ๋มเวลาอยู่นิ่งๆนะคะ ถ้าเจ๊ปิ๋มรดต้นไม้นะคะ เจ๊ปิ๋มจะไม่ได้รดต้นไม้อย่างเดียวนะคะทุกคน เจ๊ปิ๋มจะต้องถอนหญ้าด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเห็นหญ้าขึ้นแล้วเจ๊ปิ๋มจะอยากถอนนะคะทุกคน คือทำอย่างเดียวไม่ได้นะคะทุกคน ไม่รู้เป็นอะไรชอบทำหลายๆอย่างพร้อมกันนะคะ ความหมายก็คือมันจะเหนื่อยเพิ่มนะคะทุกคน ก็เลยเลือกที่จะออกแรงนะคะ เจ๊ปิ๋มก็ทำเท่าที่แรงเจ๊ปิ๋มไหวนะคะทุกคน ไม่ได้ฝืนกำลังตัวเองนะคะ ท้ายสุดช่างกิจก็มาช่วยอยู่ดีนะคะทุกคน เจ๊ปิ๋มทำไม่เสร็จนะคะ ภารกิจปลูกทุเรียนเสร็จแล้วนะคะทุกคน วันนี้มาปลูกต้นสาเกต่อนะคะทุกคน ไม่ได้ชอบกินนะคะสาเก แต่ชอบใบแล้วก็ชอบฟอร์มต้นนะคะทุกคน ที่เราลงต้นไม้เพิ่มเกือบทุกวันนี้ก็คือเราเพิ่งเข้ามาใช้พื้นที่ได้ประมาณ 3-4 เดือนนะคะทุกคน ก็เลยเพิ่มต้นไม้วันละนิดละหน่อยนะคะ ให้ช่างกิจปลูกต้นสาเกแล้วก็รดต้นไม้ไปนะคะทุกคน ส่วนเจ๊ปิ๋มก็จะไปเก็บผลผลิตนะคะ และนี่ก็คือผลงานเจ๊ปิ๋มไปเก็บมานะคะทุกคน คลิปหน้าเดี๋ยวเจ๊ปิ๋มจะเอาคลิปเด็ดมาฝากนะคะ แล้วก็เอาความน่ารักของชาวคุ้มของเจ๊ปิ๋มมาฝากด้วยนะคะทุกคน ก่อนกลับวันนี้นะคะ เอาบรรยากาศบ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มช่างกิจมาฝากอีกแล้วนะคะทุกคน มองรอบๆตัวแล้วหายเหนื่อยเลยนะทุกคน วันนี้จะออกมานอนค้างบ้านสวนนะคะ เอาผลผลิตไปแบ่งปันชาวคุ้ม ทำอาหารเย็นปิดร้านนะคะทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะทุกคน คลิปเด็ดแน่นอนค่ะ